ไม่ยืนเงี้ยแล้วกัน
กับธุรกิจค่ะ
ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
<laughs> จริง
เราก็ต้องต้องใฝ่หา การการเกษียณ
โอกาส
อายุเท่าไหร่เราเริ่มกัน
ไม่เราต้องต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนบางทีเราอยาก settle เรื่องการเงินครับให้ให้มันมีเป็น business บางตัวที่สามารถขับเคลื่อนการเงินของเราได้ เพื่อให้เราสามารถทำตาม passion ที่เราวางเอาไว้ไอ้อย่างของผมมันค่อนข้างอยากโฟกัสงานศิลปะ ในเชิงของทั้งงานเพลงทั้งงานแสดง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรีบ settle เรื่องการเงิน ก็เลยค่อนข้างอยู่ใน phase การวางรากฐานทางการเงินแล้วกัน แล้วก็หลักๆก็แต่งแต่งงานด้วยแล้วก็สร้าง้บ้านด้วย
โอ
นี่เหมือนรู้ว่าต้องการอะไร
เออมันรู้มันรู้แบบเหมือนเหมือนเหมือนทำหน้าแบบเอ้ยยังไม่ได้คำตอบ
อันนี้เป็นธุรกิจที่เท่าไหร่แล้วของคุณคะที่เราทำร่วมกัน
ถ้าทำด้วยกันน่าจะเป็นสอง
สองอืมแต่อันนี้ใหญ่มาก
เออนี่เป็นเป็นใหญ่เป็นใหญ่
<laughs> ครับ รู้สึกว่ามีอ่าภาระความรับผิดชอบที่ใหญ่ทั้งคู่เลยครับคือเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อะไรเงี้ยคือก็เป็น field ที่จริงๆตูเคยทำคลินิกกับพี่สาวเนาะแต่ว่าก็ถามว่าได้ cover งานส่วนทุกอย่างขนาดนี้ไหมก็ไม่คืออันเนี้ยมันเป็นส่วนที่เราลงทุนลงแรงกัน ตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้คือดีใจมากเป็นแบบอ๋อโล่งอกที่มันสำเร็จไปขั้นหนึ่งวันนี้ก็แบบเห็นภาพเห็นภาพมากขึ้นอืม
จริงก็ไม่ก็ไม่คิดว่าการการจัดงานเองมันมันใช้พลังงานเยอะมากขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับผมเอาเวลาเราจัด fan meet อะไรใดๆเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะ โยนให้ทาง organize จัดการเลย แต่นี่มันเป็น part ธุรกิจที่ไม่เหมือนงาน fan meet สิ่งที่ต้องทำก็คือก็ทุกคนจะเห็นผมอะยืนยืนชี้เลย เอาไฟสีอะไรบ้าง
เออใช่เปลี่ยน
เพลงเปิดเพลงอะไร เพลงปิดเพลงอะไรไฟต้องรูปแบบไหนมีการขยับเขยื้อนอะไรยังไงบ้าง แล้ว วี ที อาร์ ที่ทุกคนได้เห็นตอน intro ผมตัดเองด้วย ตอนเปิดอ่ะ
ลงมือฮะ
นี่ก็คือตัดเองหมดเลยทุกอย่างจริง
ต้นน้ำยันปลายน้ำ
แสดงว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราต้องแบบทุ่มทุนเนาะไม่ไม่ทั้งเงินแล้วก็แรง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ต้องบอกว่าก็ลงเงินไปค่อนข้างเยอะมากๆครับผมเราก็เลยต้องมานั่งเฝ้าเงินก้อนนี้ <laughs> ให้มันฟูมฟักเป็นต้นไม้ต้นใหญ่
เอาใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากๆ
ใหญ่มาก
แสดงว่าธุรกิจนี้ก็คือลงไปเยอะ
เยอะมากที่สุดถ้าถ้าพี่ๆได้ลองแวะเข้าไปดูนะครับผมก็จะมีโซนทั้งผ่าตัดเลย แล้วก็เครื่องเลเซอร์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าหลักสิบล้านเลยนะข้างในนี้
อืม
เดี๋ยวพาไปดูได้
คือเรื่องคุณภาพเราเราไม่คอม p r o m i s e เราจะไม่แบบเอาของไม่ดีมาให้ลูกค้าอะไรเงี้ยดังนั้นก็เป็นเป้าหมายภาพรวมเดียวกันกับ
จริง
partner ทุกคนว่าอยากให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็คืออยากให้ได้คุณภาพที่ดีในราคาที่ดีด้วยครับ
ใช่
จริงๆธุรกิจสองอย่างมันขั้นแตกต่างกันแบบ
สุด
จริงๆเราเราก็เป็นเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามี detail เยอะทั้งสองอันเลย
ๆใช่
คืออย่างคาเฟ่เนี่ยมันก็เป็นสเกลย่อยๆของอันนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มี
ใช่
detail ที่มันเยอะมากๆเรื่อง operation ต่างๆมันเยอะเต็มไปหมดเลยครับ
อืมแต่ว่าก็ตัวคาเฟ่คืออย่างที่พี่มิวบอกอะครับเราก็ พอมันมี detail เยอะเนี่ยเราก็เหมือนเกิดเกี่ยวกับพอเปิดไปก็ต้องคุมคุณภาพแหละว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาได้รับเหมือนแบบประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ประทับใจแบบกลับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆคนถ้าเคยไปชิมครั้งแรกแล้วอยากให้กลับไปชิมแล้วลองคอมเมนต์หน่อยว่าอร่อยขึ้นไหม เพราะหลายๆเมนูเราปรับ อะไรอย่างเงี้ย
อร่อยขึ้น
แล้ว อร่อย <laughs> เหมือนเจ้าของเออ
เอ อเลิศมาก
เหมือนเจ้าของเราต้องอร่อยขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับผม
อย่างคลินิกถ้ามันประสบความสำเร็จก็อยากจะขยายไปเรื่อยๆเลยไหม
ก็หวังว่าครับผมก็ต้องต้องบอกว่าทั้งคลินิกด้วยทั้งคาเฟ่ด้วยนะครับก็
อืม
ก็รู้สึกว่าตามโมเดลทางธุรกิจนี่แหละถ้าเรามีหลายสาขามันก็จะค่อนข้างลดทาง fixed cost ได้เยอะเหมือนกัน
จริงๆก็อยากเติบโตไปให้ประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมประเทศใกล้เคียงได้แบบพิจารณากลับมาดู service ของเราจริงๆคือต้องบอกว่าบริการทางการแพทย์ไทยเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพนะหมอไทยเก่ง อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็หลายๆคนก็เริ่ม consider แทนที่จะบินไกลถึงเกาหลีอ่ะก็บินมาไทยได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เราจะวางไว้ในอนาคตก็คือเรื่อง medical tourist ด้วยครับผมก็เป็นการแบบเหมือนเอาชาวต่างชาติเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วก็พามาท่องเที่ยวกับการที่รักษาสุขภาพไปด้วยมาคลินิก
อืม แล้วก็ได้สวยได้หล่อขึ้นเอ่อกลับบ้านไป
ได้สวยได้ดูดีมากขึ้นกลับบ้านไปครับผม
ครับที่ครบวงจร
ทุกอย่างมันหนักเกินไปไหมหมายถึงว่าใน part
ต้องบอกว่า อย่างหนึ่งที่ดีมากๆของทั้งสองธุรกิจเนี่ยครับเราได้ partner ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็แบ่ง part แล้วก็ทำงานการประสานกันมาได้ก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆแล้วก็สบายใจครับผมที่ได้เจอ partner กลุ่มนี้
ยังเครียดกันอยู่ไหมคะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มีแอบเครียดกันเนาะ
เครียดอยู่แล้ว
โอ้ต้องเครียดอยู่แล้วขนาดวันนี้กลัว ความเครียดสุดผมนะ กลัวไม่ปิดไฟตอนเปิด intro อุตส่าห์นั่งตัดงานมากเลยคุณพี่ช่วยปิดไฟให้มันเห็นจอหน่อยเถอะอะไร <laughs> นั่งสองคิวไฟเลยตั้งแต่เมื่อวานละ
คือกินข้าวครับมันจะไม่ได้กินเต็มเต็มมือมันจะต้องได้ตอบอะไรบางอย่างตลอดตอบงานบ้างรับสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มต้นทุกอย่าง
แล้วบางทีก็กิน
แต่อืม
late เมื่อวานก็กิน late มากเลย
ใช่ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ทำงานหนัก
แล้วก็พาแล้วก็แวะมาให้เราดูแลที่นี่ก็ได้ครับ
นี่เออ
เป้าหมายมันขนาดไหนคะ
<laughs> ก็บอกแล้วว่าอยากเกษียณแล้วไง <laughs>
ทำไมเราอยากเกษียณเร็วจัง
ไม่ก็เราเราก็รู้สึกว่ามันมีอีกอีกหลายอย่างครับที่เราอยากออกไปใช้ชีวิตเช่นการแบบไปในที่ต่างๆในโลกนี้หรือว่าการอย่างที่บอกไปการสร้างสรรค์ผลงานที่บางทีมันต้องใช้ทั้งแรงแล้วก็เวลา
อืม
ทุกคนคงทราบกันแหละว่าการถ่ายละครหรือหนังเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากอย่างอาล่าสุดรักสลับลายใช้เวลาถ่ายทำหนึ่งปีเลยแต่ถึงเวลาออนประมาณ สองสาม เดือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ เหมือนเราก็ต้องมี stable มีความ stable ทางการเงินบางอย่างเพื่อเราจะได้มุ่งมั่นไปในทางนี้ได้
หลังจากนี้มีวางแผนธุรกิจอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
<laughs> จริงๆก็เพิ่งคุยกันว่าหลังจากนี้คือการอีกเฟสหนึ่งก็เป็นการ maintenance ในการดูแล management อะไรเงี้ยที่เราเราหยุดแล้วก็เริ่มทำให้มันแบบมั่นคงเติบโตอะไรเงี้ยมากกว่าครับผมแล้วก็ <laughs> คิดว่าอยากทำบ้านแล้ว
จริง
<laughs> อยากอยากเริ่มทำบ้าน
เมื่อวานก็คือบอกว่าเราสองธุรกิจด้วยกันแค่นี้ก่อนนะ
<laughs> ครับ
ก็คือถึงขั้นที่ต้องคุยกันละว่าพักก่อนธุรกิจเอาสองสองอันนี้ก่อน
ใช่สองอันนี้ก่อนที่ทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เรื่องส่วน กันบ้างค่ะเป็นไงคะจากนั้นที่อัปเดตเรื่องการเตรียมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ไงก็ก็เริ่มคุยแล้วว่าว่าเดี๋ยวพอ พอระบบทุกอย่างมันถูกรันไปได้นะครับผมก็จะมาโฟกัสเรื่องงานแต่งด้วยเรื่องบ้านด้วยครับแต่หลักๆเหมือนจะเป็นบ้านแหละ พอล่าสุดล่าสุดที่ห้องนอนของบ้านที่อยู่ตอนนี้ก็คือ ไอ้ราวแขวนเสื้อโค่น
ถล่ม
ราวแขวนเสื้อถล่มลงมาข้างล่างปั้ม เป็นบอกสงสัยเราต้องทำบ้านแล้วแหละ
ใช่
เพราะว่า เสื้อเอาไม่อยู่แต่ผมก็บอกนะว่าเดี๋ยวเอาไปบริจาคง่ายกว่าไหม
อือฮะ เออ
เอาไปบริจาคง่ายก็ง่ายกว่าทำบ้านเหมือนกันนะ
ไม่ถึงถึงปลายทางมันต้องมีบ้านอยู่ดีก็เลยคิดว่าอายุประมาณนี้แหละก็คิดว่าเหมาะแล้วที่จะเริ่มทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
โอเค
เคหสถานเออ
เราใช้คำว่าบ้านเฉยๆไม่ได้
เกิดว่า
เราต้องใช้คำว่าเคหสถาน
เขาอยากหาประโยคที่สวยงามไง
เป็นกวีเหรอ
เออไงครับบ้านมันตอนนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะมัน
ยัง
ตอนนี้ตอนนี้มาที่จอดรถมาแล้ว
ตอนนี้ที่จอดรถมีที่จอดรถกับฟิตเนสตอนนี้มีที่จอดรถฟิตเนส
เอามีฟิตเนสด้วย
ใช่ก็ตัวบ้านกำลังมาครับ
สองอย่าง ครับ
กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องทะแยงยังไงวางยังไงดี
ใช้เวลามานานเหมือนกันนะครับ
ใช่
ทุ่มเงินไปกี่หลักแล้วคะ
ตอนนี้มุ่งมุ่งไปแค่ราคาค่าไฟในการเขียนแบบครับ
ไม่มีครับอันนี้เขียนเขียนอยู่
เออ ใช่
คุณเขียนอยู่แต่ก็เดี๋ยวอ่า detail interior เนี่ยอาจจะจ้างแต่ว่าหลักๆอยากทำเอง
อ่าตอนนี้ทำยังไงคะคนข้างๆเขาเขาอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไหมคะ
เขาเขายังไม่ให้โจทย์ครับเขาก็บอกเวลาให้ดูอันนี้ก็ว่าเออสวยดีนะใส่บ้านไหมเขาก็จะเอออันนี้ใส่บ้านไหมอะไรเงี้ยตอนนี้มีใส่บ้านไหมประมาณ ห้าสิบอย่าง
ก็แบ่งเป็นห้าสิบห้อง
ห้าสิบห้องเลยเหรอ อันนี้เคหสถานจริงๆแล้วเนี่ย
เคหสถานจริงๆแล้วเราก็ปล่อยเช่าสี่สิบเก้าห้อง
ต้องมีต้องมีตำหนักด้วยไหมครับ
ที่ตำหนักตำหนักเทพ
ต้องมีตำหนักเทพโจทย์โจทย์คือโจทย์คือต้องอุ่นใจต้องมีเทพ
คือดูละครเยอะกันใช่ปะ เออ
ภูมิใจ
มีมีวางเป้าไว้ยังไงบ้างคะว่ามันไม่ให้เกินกี่หน่วยกี่หลักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ค่อนข้างแบบคือคือหลักๆเนี่ยครับผมหลักๆที่ตั้งใจทำงานกันอยู่ตอนนี้ครับผม
มีไหม
เพื่อไปลงบ้านนี่แหละ เพราะว่าดูดู ดู limit มันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่คือคือทุกคนทำบ้านแล้วน่าจะเข้าใจว่ามันงอกอ่ะก็
ใช่แต่
อยากตีต่ำไว้ก่อนแล้วค่อยมันงอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ตีต่ำไว้ก่อน
ไม่ซึ่งแบบเหมือนเราก็ทำบ้านกันด้วยกันทั้งทีอะไรเงี้ยก็อยากให้มันแบบสวยงามไปเลย
แต่ยังไม่เคยตีกันเรื่องบ้านใช่ไหมว่าแบบฉันเอา
ยัง
ยังเพราะ
สีนี้เธอเอา
ยังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นก็เลยไม่ตี
ตอนนี้อย่างแรกโครงสร้างต้อง support แผ่นดินไหวครับ ครับ
เออเออเห็นไหมสร้างหลังเราก็มีโอกาสได้เลือกไง
เออ จริง
อ่ะแล้วเกี่ยวกับงานแต่งล่ะคะเป็นไงบ้างมีอะไรที่ลงตัวที่แบบอัปเดตกันได้บ้างแล้ว
คือคือพอเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยเราเราได้อาจัด grand opening ของคาเฟ่ไปแล้วก็งานนี้อีกมันเริ่มให้ให้เราได้เห็นแบบความใหญ่ขึ้นของสเกลงาน
จริงเหรอ
แล้วก็การ manage ว่ายังไงบ้างนี่ล่าสุดคุณบอกคุณบอกเมื่อคืนที่รักหรือว่าที่รักไปทำ organize เองไหม ที่บอกจ้างเถอะ
เออจัดไหม
เออเนาะ
ทำเองทำเป็นแล้วนี่
เปิดบริษัท
ผมว่าเออยืนชี้ยืนชี้ตัดคลิปตัดคลิปยืนชี้ยืนชี้
คลิปก็ตัดเอง คลิปก็ตัดเองก็ทำ ทำเองเลย
แล้วแล้วอย่างอื่นนะคะแบบของ ด้วยสถานที่เมีย
ไอเดียเยอะเหมือนกันนะเรื่องของชำร่วย มีอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่
หรือเราแบ่งงานกันก็คือ
เออ
ทำบ้านนี่ทำงานแต่ง
อ๋อเหรอ ก็คือแต่งได้เลยเดือนหน้า
โอ้ย
อืมจริงเปล่า
เดือนหน้ามีถ่ายซีรีส์
แค่ยังเหมือนเดิมนะคะที่บอกว่าอาจจะมองไว้ปลายปียังยังเหมือนเดิมไหม
<laughs> ผมคิดว่าน่าจะ late แน่เลยต้นปีหน้าอะไรเงี้ย
อืม อยากทำบ้านก่อนเอาจริง
อืมอ๋อคือเป้าหมายหลักๆคืออยากให้บ้านเสร็จก่อน
ซึ่งทำบ้านสองปี
แฟนเขารอแล้วนะ
จริง
เออเขารอแบบงานแต่งงาน
การรอคอยเป็นสิ่งสวยงาม
ครับ
เออแต่
ได้ก็ได้ครับ
อืมแต่ก็คือยังยังยังอาจจะเลทไปกว่าที่เราวางไว้เนาะ
คิดว่าคิดว่า late ครับเพราะว่าเหมือนอ่ะตอนแรกอ่ะตอนแรกค่อนข้างเครียดเรื่องงานวันนี้มาก
ปีหน้า
อืม
แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเบาใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรามีไอเดียเรื่องงานแต่งอะไรก็เดี๋ยวอาจจะแบบเริ่มผุดๆขึ้นมาแล้ว ถ้ายังไม่มีโปรเจกต์อื่น
ถ้าไม่ปีหน้าไหม
ก็คิดว่านะ
คิดว่าปีหน้า อ่าอ่ะ
นี่นี่จะหนีไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ย
จะฮะจะไปเที่ยวอีกเหรอ
พักผ่อน
ล่าสุดเธอเพิ่งกลับมานะ
ตัดคลิปเหนื่อย
เธอไปมานานแค่ไหนคะได้ข่าวว่าเธอไปพักผ่อน
อ๋อใช่ช่วงนี้อยากกลับมาโฟกัส YouTube เพิ่งคุยกันเป็นอย่างที่สามใช่ใช่รู้สึกว่า
เออใช่ใช่ใช่
YouTube ตอนนี้คนดูแอบเยอะนะ เยอะแบบเยอะกว่าที่คาดคิดกันรู้สึกว่ามี potential อะครับสนุกเลย
ครับสปอนเซอร์เข้าได้ครับ
สปอนเซอร์เข้าได้ใช่
ยังไม่ได้ทำเลย
กำลังจะเริ่มทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ซันนี่เอ่อฝากช่อง
ทำแล้วทำแล้ว
Sunny Side Up
เออ
ครับผม
ใช่ตอนนี้เรายังมีฟุตที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ on air สปอนเซอร์เจ้าไหนชอบฟุตอันไหนบอกได้ตอนนี้มีอะไรนะ
โหมีอเมริกาใต้แล้วก็
ซึ่งมีอ่ะมีมีมีตุรก
มิลานีอ่า
มีตุรกีมีบราซิลมีอาร์เจนตินามีโบลิเวียมีมิลานมีญี่ปุ่น
โบลิเวีย
ประมาณนี้ไหม
มีอีกเนี่ยสเปนโปรตุเกส
เออสเปนโปรตุเกสที่เพิ่งถ่ายไปล่าสุด แล้วก็เวียนนา ออสเตรียใช่ไหมแล้วก็มีสโลวาเกีย
เขา
พอได้ถึงปีหน้าครับตอนนี้
แต่แต่แต่ล่าสุดที่เธอไปเที่ยวกันมาขนาดเธอไปเที่ยวเธอยังสามารถบินไปทำงานแล้วกลับไปเที่ยวต่อได้
เราก็รู้สึกว่า
ยังไงคะมัน
<laughs> คืออยากทำงานไปด้วยครับผมแล้วก็อยากเที่ยวด้วยคือเราก็รู้สึกว่าเหมือนอยากทำเต็มที่ทั้งสองอย่างไงแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าสามารถ manage ได้ก็ make it happen ครับ ก็เลยบินไป แอล เอ ประมาณ สองคืนแล้วก็กลับมาเลย ก็คือผมบินจากไหนนะบินจากโปรตุเกส
อ่า
บินจากโปรตุเกสแล้วก็ย้อนกลับไปเยอรมันแล้วจากเยอรมันเนี่ยไป แอล เอ แล้วก็พอถึงปุ๊บก็
ทำงาน
ทำงานตอนเช้าครับผมแล้วก็อีเวนต์ตอนเย็นแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ตื่นตีห้าไป airport
แล้วกลับมาเที่ยวต่อ
ใช่แล้วก็บินจาก แอล เอ ไปชิคาโกแล้วจากชิคาโกเนี่ยมาแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันมาเซบียาที่สเปน
พี่เขาเลือก
ซื้อเครื่องบินเป็นของตัวเองดีไหมคะเออ
เก็บไม่ช่ำเลย
เก็บไม่ดีกว่าฮะเดี๋ยวเรา
เออเออก็คือก็คอยดูแลคอยนี่กันตลอ เลยแบบที่เหนื่อยๆเรามีแบบ
ครับ
support ยังไงบ้างคะ
เอ่อนวดไหมฮะชอบชวนไปนวด
อ่ากิจกรรม
ใช่
กิจกรรมวัยสามสิบ
ช่วงนี้เราดูเร่งเรื่องอายุนะคะ
เขาเขานี่มากเลยอ่ะเขาเขาเขาเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนถ้า
ครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกอ่ะเหมือนเขาจะพาไปนวดอย่างเดียวเลย
ชอบนวด
เออเขาเป็นคนชอบนวด
ผมชอบนวดมาก ครับผม
คอยเติมความหวานให้กันตลอดไหมคะ
แต่ผมผมชอบให้เขานวดไม่ชอบให้หมอนวด
เฮ้ยเวอร์เกิน
จริงๆ
กลัวมากเลยกลัวแบบเงยหน้ามาปากเบี้ยวแบบ
<laughs> เลยเหรอ
กดจุด
เออเออเออ
มังกรทองอะ
ต้องคืออะไร
แล้วตอนนี้เที่ยวกันช้อปปิ้งกันหนักไหม
หลังๆอะครับผมว่า
รอบรอบนี้ไม่ค่อยเนอะ
ไม่ค่อยละคือหลังๆแบบกินมากกว่า เน้นกินเน้นแบบจ่ายค่าเข้า museum ค่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ซื้อละไม่มีที่เก็บแล้วอะไร
คือคือคือถ้าใครถ้าใครใครได้ดู Sunny Side Up เนี่ยจะเห็นว่าเหมือนผมกับตูนอะชอบซื้อเป็น เป็นเป็น masterpiece บางอย่างของของแต่ละที่เพื่อเก็บมาเป็นแบบเออเก็บไว้ว่าเออไปประเทศนี้มานะ
ของ ความทรงจ
เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยด้วยครั้งนี้เนี่ยเหมือนเราต้องตะลอนไปหลาย ๆ ที่ก็เลยไม่ไม่
ำแบกไม่ไหวแล้วฮะ
เออไม่สามารถแบกของใหญ่ได้อะไรเงี้ยครับเฮ้ยเราเราได้ซื้อมาไหมรอบนี้
ไม่ได้
เอาเราไม่ได้ซื้อหรอ
ซื้อของกิน
เออซื้อของกิน
ครับ
ของกินอร่อย
อีกหนึ่งเรื่องค่ะแฟนก็ยังคงถามอยู่ซีรีส์คู่อ่ะ
อ๋อซีรีส์คู่
จะมีโอกาสยังมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะได้เห็นกันไหมคะ
คือตอนนี้ครับมีมีหลายโปรเจกต์ติดต่อมา แล้วก็เอาเอา
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาเอาจริงๆก็ก็เป็นคนสแกนบทให้ไง
อ๋อเหรอ
ก็ก็มีแบบคุยกับบางที่ไว้แล้วครับผม
ค่ะ
แต่ก็สัญญาไว้ว่าจะเล่นอันนั้นก่อน แต่ซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อ่า
แต่บทดีมาก แล้วก็ทีมงานคุณภาพมากครับ
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอเนี่ย
ตายละ
อะไรนะ
นี่เล่นไม่เป็นแล้วนะละคร
พอไหมคะคุณ
เดี๋ยวสอน
อ๋อ
<laughs>
สอนยังไงล่ะ
นี่บอกไม่ต้องสอนแล้วทำอยู่ทุกวัน
สอนเรื่องบทอะไรอย่าง
สอนเรื่องบท
เรื่องบทเรื่องการแสดง
งี้ใช่ไหมคะ แต่มีแน่นอนแหละแต่ว่าอดใจรอกันหน่อย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องถาม
ตัดร้อย
ต้องต้องฝากฝากกระซิบหาผู้จัดว่ายังไงบ้าง
เออต้องรีบนะจะได้เป็นผู้จัด
ใช่
ก่อนเพื่อนเลย
ใช่ เป็นหนังด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ก็พูดได้ปะเนี่ย ถ้าพูดไปแล้วอะ
อ่ะพูดแค่นี้อ่ะ
เอ
ไปพูดแค่นี้แล้วกันเออ
เป็นหนังพูดเป็นหนัง
อ อ่ะสุดท้ายค่ะฝากงานหน่อยค่ะผลงานของ
อ่ะที่นี่ก่อนเลยครับผม One Surgery and Aesthetic Clinic ครับ ก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้แวะเข้ามา แล้วเราก็พร้อมจะดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ด้วย Service Level ที่ระดับ วี ไอ พี ครับผม แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ
ใช่
ที่จะถูกเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ ที่จะเหมาะกับทุกๆปัจเจกบุคคลในหลากหลายรูปแบบครับ
อืมที่นี่ก็เป็น เราเป็น partner แรกของ Fit Me ทรี ดี จากเคียวซังนะครับประเทศเกาหลีก็เป็นที่ที่เราเนี่ยมาสแกนหน้านะออกแบบใบหน้านะครับผมจบตั้งแต่ในคอมแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยปรับแต่งได้เลยเสร็จแล้วเราจะผลเนี่ยครับไปปริ้นเป็นซิลิโคน ทรี ดี ที่เกาหลีจากนั้นแหละเราเอาส่วนนี้มาแล้วก็ใส่เข้าไปโดยคุณหมอศัลยกรรมเฉพาะทางดังนั้นเนี่ยออกแบบเสร็จแล้วเห็นผลมี error เนี่ยต่ำมากครับผมก็ใครที่สนใจเนี่ยเข้ามา consult ได้เลยครับผม
จะบอกว่าสิ่งที่ได้จากไอตัว ซิลิโคนตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นหนึ่งชิ้นเป็นชิ้นเดียวในโลกที่เหมาะกับเราเท่านั้นครับผม
ครับ และราคาไม่แพงเข้าถึงได้
จริงมันตัดปัญหาเรื่องความกังวลเนาะหลายคนกังวลมอง
ใช
ใช่เพราะ
่
ไม่เห็นภาพไง
ว่า อย่างที่คุณหมอพูดเมื่อกี้บนเวทีอะครับผม แบบซิลิโคนตอนปกติมามันจะเป็นแท่งที่ต้องไปเหลาก่อนอันนี้ก็คือปริ้นมาแล้วก็ใส่ที่จมูกปุ๊บเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ใช่ คือตัวความหนาความกว้างอะไรเงี้ยมันเกาะกับกระดูกเราเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันสามารถเอ่อ generate ได้โดยภาพที่จะสแกนไป
ใช่คือพอมันเป็น ทรี ดี printing นะครับผมมันก็จะตอบโจทย์ทุกสามมิติเลยกว้างยาวสูงลึก
อืม
เกินแล้ว
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับ One Surgery and Aesthetic อยู่ที่พระรามสี่ครับใจกลางเมืองเลยครับ
ครับผม
พี่อย่าลืมละครค่ะพี่ฝากละคร
ใช่ละครรักสลับลายครับผมก็วีคหน้าตอนสุดท้ายแล้วฝากติดตามด้วยว่าจะจบยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่ากระแสเรตติ้งก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเลยในทุกๆตอนแบบดีใจมากๆจริงๆครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจมากๆทุกๆคนเลยพี่ปุ๊กลุกก็ตั้งใจมากๆทีมงานทุกๆคน พี่ภูมิกับทุกๆคนให้คนเดียวภูมิกับคนเดียว <laughs> ตั้งใจมากๆจริงๆครับก็ฝากติดตามตอนจบด้วยนะครับฝากเชียร์คุณตุลด้วยคุณตุลในละครแล้วก็คุณตุลนี้ด้วยแล้วก็คุณมิวด้วย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ